นี่ค่ะพี่น้องวันนี้โอจะมาบอกวิธีนะคะว่าทำยังไงถึงยอดขายถึงปังนะคะ นี่ทำยังไงถึงยอดขายถึงปังเนาะนี่อันนี้คือลูกค้าโอนหมดแล้วค่ะพี่น้อง โอนหมดแล้วโอนไวมาก อันนี้คือไม้ของทางสวนเนาะไก่หลังสวนค่ะนี่ปีหน้าฟ้าใหม่จดทะเบียนค่ะจดชื่อเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ กระบะนี้ก็โอนเรียบร้อยแล้วโอนเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เงินใช้หนี้ได้ตามกฎหมายแล้วโอนเข้ากระเป๋าโอแล้วค่ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ อันนี้ยังค่ะยังยังไม่ได้โอนนะคะเดี๋ยวโอนตอนเย็นบอกลูกค้าบอกโอนตอนเย็นนะคะอันนี้ ฟอร์มสวยมาก ดูค่ะพี่น้องดูค่ะสวยมากมายนะคะอันนี้ปิ่นรัดเนอะโอจะมาบอกวิธีนะคะว่าทำไมถึงยอดขายถึงปังแบบนี้นะคะตอนไลฟ์สดเนอะ อย่าบอกในเชิงว่าการขายค่ะอย่าบอกเชิงการขายแบบว่าเชิงแบบว่ามาพูดคุยกันทำนองเนี้ยนะคะพี่น้องต้องแบบนี้นะเป็นการเปิดการมองเห็นนะพี่น้องอย่าส่อถึงการขายเด็ดขาดเวลาไลฟ์นะจ๊ะอย่าส่อถึงการขายนะ พี่มาร์คจะลดการมองเห็นทันทีค่ะพี่น้องเป็นแบบนี้นะอย่าลืมนะเวลาโพสต์นะมี คือเปิดการมองเห็นทำให้มีลูกค้ามาดูเราเยอะๆนะคะ คืออย่า พิมพ์เม้นเป็นหัวข้อพูดถึงแบบว่าเสนอถึงการขายเนาะพี่น้องแล้วขั้นต่อไป เราต้องมีของนะคะเราต้องมีของอยู่แล้ว ต้องมีของอยู่แล้วที่สวนเนาะต้องมีนะคะโอ้มีเยอะแยะมากมายโอ้มีของค่ะของเองไม่ได้ซื้อมาขายไปนะคะต้องมีของนะคะต้องมีของให้ลูกค้าเลยค่ะ ต้องมีของให้ลูกค้านะที่สำคัญต้องมีของนะคะแล้วโปรไฟล์ของเรานะคะต้องชัดเจนค่ะเวลาขายของต้องชัดเจนนะคะ เพราะลูกค้าต้องส่องเราอยู่แล้วเพราะว่าเงินที่โอนมาไม่ใช่บาทสองบาทเนอะลูกค้าต้องส่องเราอยู่แล้วต้องส่องเฟซของเรานะโปรไฟล์เราต้องชัดเจนค่ะ มีการรีวิวว่าส่งของบ้างอะไรบ้างนะคะ เนาะอย่าลืมเนาะเราต้องมีโปรไฟล์ที่ชัดเจนนะจ๊ะเราขายจริงส่งจริงไม่โกงเนาะ นี่แล้วก็ต้องมีแบบว่ารีวิวว่าลูกค้าของถึงแล้วนะถึงแล้วเป็นยังไงบ้างเวลาเราแพ็คนะต้องมีโพสต์ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะสำคัญนะคะต้องมีของเนาะ ต้องมีของค่ะ ที่สำคัญต้องมีของโปรไฟล์ชัดเจนนะคะอย่าโกงนะถ้าโกงนะทำอะไรก็ไม่รุ่งค่ะบอกเลยอย่าโกงเด็ดขาดนะคะอย่าเก่งในการขายออนไลน์นะหรือว่าทำมาค้าขายอะไรก็ตามอย่าโกงค่ะพี่น้อง อันนี้ดูนี่ค่ะ ลูกค้าโอนเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เยอะเลยนะคะ นี่ขนาดนี้นะคือโอ้เบ็ดหมดนะเบ็ดหมดซะก่อนนะไม่งั้นนะได้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่อยากพี่น้องคะอยากให้โอทำคลิปอะไรนะ เม้นมาได้เลยค่ะเดี๋ยวโอจะจะจัดทำให้นะคะถ้าถ้าโอทำได้นะโอจะหามาทำคลิปให้ดูเนาะ เม้นได้นะจ๊ะว่าจะให้โอทำคลิปอะไรเนาะวันนี้แค่นี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ